ห้องเรียนอนุบาล 3 สอนโดย คุณครูออน สาระการเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยที่ 13 ฉันรักประเทศไทย เรื่องที่ 2 ธงชาติไทย ธงชาติไทยมีด้วยกัน 3 สีและ 5 แถบ เรามาดูความหมายกันนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ใบงานเสริมทักษะในวันนี้นะคะ
ใบงานที่ 1 เด็กๆเรียนรู้กับพี่โตเกี่ยวกับชื่อเรียกสับปะรด ที่เป็นภาษากลางและภาษาถิ่นของแต่ละภาค แล้วระบายสีแผนที่ประเทศไทย ให้ตรงกับสีของภาษาในแต่ละภาคให้ถูกต้องและสวยงาม เด็กๆมาดูสีชมพูตรงนี้ค่ะ สับปะรดภาษาเหนือเรียกว่า บะขนัด บะขนัด สีเขียวภาษาอีสานค่ะ สับปะรดภาษาอีสานเรียกว่า บักนัด บักนัด เด็กๆดูสีเหลืองตรงนี้ค่ะ สับปะรดภาษากลางเรียกว่า สับปะรดค่ะ และสีน้ำเงินตรงนี้ สับปะรดภาษาใต้เรียกว่า ย่านัด ย่านัด อีกรอบนะคะเด็กๆ ภาษาเหนือ บะขนัด บะขนัด ภาษาอีสาน บักนัด บักนัด ภาษากลาง สับปะรด สับปะรด ภาษาใต้ ย่านัด ย่านัด เด็กๆ คะ ภาษาเหนือสีอะไรเอ่ยคะ ให้เด็กๆระบายสีชมพูในช่องแถบของภาคเหนือนั่นเองค่ะ เด็กๆระบายให้เต็มเลยนะคะ แล้วภาคต่อๆไปก็ระบายตามสีที่กำหนดให้ถูกต้องและสวยงามนะคะเด็กๆ และอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยให้สวยงาม รวบรวมใบงานมาส่งคุณครูกันด้วยนะคะเด็กๆ ใบงานที่ 2 เด็กๆประดิษฐ์โมบายมะละกอพร้อมกับตอบคำถามคุณครูด้วยว่า มีชื่อเรียกในภาษาถิ่นและภาษากลางว่าอย่างไร เด็กๆคะ มะละกอภาษาเหนือ เขาเรียกว่า ปะกล้วยเตด ปะกล้วยเตด ภาษาอีสาน เรียกว่า บักฮุง บักฮุง ภาษากลางเรียกว่า มะละกอ มะละกอ ภาษาใต้เรียกว่า ลอกอ ลอกอ เด็กๆมาดูวิธีการทำโมบายมะละกอกันค่ะ ขั้นที่ 1 ตัดภาพตามรอยประเลยค่ะ ขั้นที่ 2 ทากาวแล้วนำสำลีมาติดค่ะ ขั้นที่ 3 เจาะรูที่ถ้วยพลาสติกค่ะ และขั้นที่ 4 นำมะละกอมาร้อยติดกับถ้วยพลาสติกค่ะ เด็กๆคะสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ เด็กๆเอาไว้เล่นที่บ้านนะคะ คุณครูอนุญาตให้เอาไว้ที่บ้านได้ค่ะ โดยไม่ต้องนำมาส่งนะคะเด็กๆ อย่าลืมฝึกเขียนชื่อตัวเองให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วรวบรวมใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ